สบายดี FC ของสาลาราหน่อยทุกคนพรวะว่าสเป็นภายในหรือต่างประเทศเนาะ แลยิ่งดีต้อนทับข้าสู่ซองของซาลาหน่อยอินดี้อีกแล้วทุกคนเลยเมื่อานี้ซาลาหน่อยก็พาทุกคนมาหาสาวโสดเนาะซึ่งสาวโสดท่านผู้นี้เพื่อนเป็นสาวโสดรุนใหญ่เด้อทุกคนเด้อซาลาหน่อยก็ยังประัานหูสื่อเสียงน้มของเพิ่นเนาะโดยก็มแต่ว่าหฮาสิข้าวไปโอ้ไปลมน้าเพิ่นแล้ก็ะสอบถามสื่อของเพิ่นเนาะทุกคนเนาะโดยก่อนสิไปกาแฟพี่น้องกดนไค์กดแทรกกดติดตามใ้ซาลาหน่อยนี่เด้อเพื่อ้ซาลาหน่อยได้มีกําลังใจได้เหตุคลิปต่อไปเนาะโอเคเนาะทุกคนนาะไปหาทั้งอันสาวโสดเฮาเลยเนาะ ดีโดยแม่ก็ลืมมันโดยอ่ะบบเป็นยังเนาะขออนุญาตถามเนาะทางแม่นี่มีอันซื้อวันอะไรซื้อไข่ซื้อแม่ไข่แบ่อ๋อไม่เป็นตันปีเลยโดยโดยห้าสิบบ่ชื่อหรือไระโดยโดยห้าสิบปีเนาะอืมโดยอ่าปัจจุบันนี้ก็คืออันแม่นี่โสด์แมนบ่โสดแม่โสด โดยคือทางแม่นี่เคยมีครอบครัวมาก่อนอยู่บ่มีแล้วแล้วสิบปลายปีแล้วคือทางอันผัวแม่ได้จากไปบ่ก็คือเพิ่นเสียนี่บ่เออสช่ไปสิบปลายปีแล้วโดยโดยมีโอกาสมาพอกมาเปิดใจบ่แม่เนี่ยโดยโดยโดนล้มนี่แหละเนาะโดยเป็นแบบเป็นสูตรมาหลายปีว่าซั่นซะโดยสิบปลายปีเนาะอังนั้นทางแม่นี่มีลูกอยู่จักคนไหนทรงคน สองคนบ่ทั้งหนุ่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายชายคนหนึงหญิงคนหนึงเออโดยโดยทั้งลูกแม่นี่มีครอบครัวแล้วบ่เออไม่ครอบครัวมดหลายแตอยู่น้ำลูกน้ำเมลแล้วอืมเห่อยเลยนก่เยี่ยมเลยผู้เมียอยู่เพิ่นผู้เดียวแต่ลูกสาวจางครอบครัวมาอยู่ไทยอ๋อโดยยังงามเลยโดยปัจจุบันนี่็คืออยู่กันคนเดียวอือยู่เกันคนเดียว ค่อนข้างเงาอยูนน้ uh, Arizona, wi, ่เนาะเพราะว่าผมมีคนโอ้คนลมน้ำเนาะทำมากะนอนเออโดนเต่ากะหนาวเนี่ยจังหน่อยโดยโดยแม่บนหนาวว่าก็เปิดใเสี่ยกันยาวเนาะอ่ามาหนี้นะแม่กินข้าวกินน้ำ้ะบ่กินแล้วอืมโดยโดยมาหนี้กับแม่เอามาเปิดใจที่แม่เนี่อยากออลมแบบอ่าแบบนุ่มทางไหนเนาะอะไรกันนุ่มแบบ ทางลาวหรือทางไทยแม่ทางไทยพุ่นละทางลาวเฮาานทุกมาพอแหละเออยยุยนําไทยลงเบิ่งเนาะอือแม่โดยๆแล้วแม่ยังได้อุประมาณใดอุรุ่นเดียวกันบ่หรือว่า60บ่60มันไป70ุน้อยหลายแม่แม่นั้นดอกอ๋อโดยเด้อต้องอุหลายกว่าของแม่เนาะโดยหลายกว่าลูกนว่า55ก็ได้บ่แม โดยย่า <sk> ต <ald en> <iendo> <laughs> ีเฮาโดยคือ65 70เนาะเออฮดไปโดยมากันว่า้กับมาใส่ชีวิตคู่บ้านปลายนํากันเนาะอ้โดยอันนี้ก็เป็นเฮือนของแม่เองบ่แม่นอือยู่เฮือนผู้เดียวเนาะอ้าวแล้วลูกอยู่ไทยหมดนี่แล้วแม่ได้เฮ็ดให้เห็นหน้าอยู่บ่บ่ไม่ได้หน้าอื ก็คือเข่าน้ำซื้อกินบ่อนาโมปั่นถ้าข้าวอิดข้าวปั่นแน่ซือเติมเมาเออโดยโดยนาหนยต์แต่ว่าให้เจ้าเห็ดเนาะไม่ไม่มีคุณอิดโดยแม่แม่เห็ดมาที่จริเป็นไปบ่ได้หรอเนาะโดยก็คือต mm ั hmm. ้งแต่ว่าทั้งพ่อเพิ่นเสียไปเนาะทั้งแม่กับปอด้โอเบดมกับไผ่บ่อปอดิโอเบดไม่ชนน้องเพื่อเลยนะโดยโดยน้องเพื่อทันทุกมาเมื่อยแล้วนะมัน โดยโภความสุขอย like. ู่ไปโดยโดยวมาหนี้กะไล่มาอันเปิดใจแะไรเนาะกะสลายกระแจมมาหนี้กะเน้นกระส่วนหนึ่งฝั่งไทยหรือว่าหนุ่มฝั่งลาวฮกะได้ขบหากันมาแล้วหรือว่าได้สั่งกตัวกันมาแล้วเนาะการจะลองเปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งขั้แหละง่ายๆกันโดยหนุ่มฝั่งไทยโดยแม่เลยนะ

รังเบอร์โทรก็ได้เนาะได้ป่ะแม่ได้อ่าโดยๆก็คืออยากลมเป็นนมไทยเป็นพิเศษเนาะเพราะว่านมดาวนี่เคยลมมาแล้วเนะเ<อ>าะเปลี่ยนบรรยากาศาาโดยถ้สมมตาลมเนาะเวลาเราถึงพันบอล้มแบบอ่าถึงก็ถึงใจกันแล้วนี่อ่าเพิ่นต้องมาอยู่น้ำแม่บ่หรือว่าแม่อยู่น้ำ่นก็ได้ไคุยกันแล้วแต่คุยกันนั่นนะเดือนนี้ก็คุยกันที่ดังเนาะอ่าสิไปบดีสีอยูกับทุกคนเลย โดยโดยก็คือทั้งแม่นี่นะอยู่เฮือนบ่ได้ค่าขายอย่างบ่ขายขนมกินได้นี่ยละเยอะคนเดียวพานน้อยพิดกระนอันน้ยหนักนะน้อยเนาะงานค่าน้อยเลยนี่นได้แต่ละมือฮะเลยเออบ่ได้กินแต่ละวันไว้อ่าเวลาลูกอ่าไปหาเงินก็เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้อยู่บ่ลูกก็คือเดือนละพันมันนี่พอใช้กับครอบครูเขาช่างอืูเขาโดยโดยเพิ่นก็มีเงินพังครอบครัวแล้วเนาะถุงลูกกหนูโดยโอนให้แม่ใส่แม่จักหน่อยแหละเออเดือนละพันลูกเกันนะโด ไม่พอใช้ไม่หาตื่นนะแต่หน่อยๆก็อาซอยชุกหนึ่งเขาจากหน่อยไปตื่นเนาะโดยวันหน่อยวันร้ายกะเงินวัก็ถือว่าร้ายอะไรลูกเอาให้ก็ถือว่าเป็นเงินน้จิตน้ใจเนาะจากลูกก็เลยแม่ก็เลยเปิดหันค่าเด็กๆน้อยๆเนาะเอาใบอาหารแลได้แต่ละมื้อให้โดยก็คือดังแม่บใบเห็ดให้เห็ดหน้าเข่าหนำก็ซื้อกินเนาะแล้วก็มีข้าวเอาให้ค่านาำมาแม่ อหไยจากสอบเนาะแม่ปีสิบเป้าอืมปีละสิบเป้าเนาะโดยโดยคันว่ากินคนเดียวกะบุเปลืองคนใดดนาะโดยอก็เลยอยากอันมีคนโอ้คนดมเนาะพอชีวิตบ่เงาคํามากะเพอะไรแบบว่าโทรคุยกันเนาะอ่าโดยโดยแมนแหละก็คือสาระหน่อยก็มาเดินทางมาไกลเติบเนาะเพื่อว่ามาหาแม่โดยเฉพาะ โดยบรรยากคกแนู LIKE> ่ใหม่จันทร์น well, ้อโดยแม่แม่ปีนี้แนคู่ใหม่ฮัลโหลมาหลายปีแล้วให้คนมีความปอะคุณกันมาเต็มๆอีกครั้งหนึ่งแม่เนาะก็คือตั้งแต่ว่าพอจากไปทั้งแม่ก็บม่ได้คุยน้ำไผ่เลยเนาะบอกอ่าเป็นจังได่แม่คือแบบว่าบม่อยากคุยเลยบอกแบบเฮาทุกข์มาไม่ต่ความทุกข์มันสิพออิ่มมัน พูดเลยที่มาเฮากับแม่มิแต่คนจนก็ต่างและแม่ไม่จนเลยนะไม่ไปจนใจเลยโดยโดยโตมาเลยคืออยากไล่คนที่แบบว่าสอยเดือแม่ได้เนาะเฮาเพิ่งพาไล่วัชนซะเออโดยโดยเป็ห้องกับอายุประมาณนี้แล้วเนาะเฮากับประมาณนี้เลยโอ้โหถ้าสร้างครอบครัวเราต้องไปดิ้นรนแบบอ่าเห็นเบียกนักงานนักเพื่อหาเงินนี่ก็คือสี่ป่วได้หรอกเนาะของแม่ก็อายุประมาณนี้แล้วแล้วสุขภาพของแม่ปัจจุบันนี้เป็นไงอยู่ มีแห้งมีแห้งอยู่บ่เออไม่ได้มีกระดกแม่อือก็คือสุขภาพแข็งแห้งดีเนาะอ่าโดยโดยก็ยังดีแต่ว่าอยู่ผู้เดียวแล้วสุขภาพแข็งแห้งเนาะบ่เจ็บบ่ไข้ว่าซั่นจ้าอ่าโดยโดยอ่าช่วงนี้ก็อากาศหนาวแม่ก็ดูแลสุขภาพนําเด้อก็คือมื้อเนาะแต่ละมื้อนี่แม่ก็นอนเฮือนผู้เดียวอ่าเงียบเหงาบ่แม่ เคยอยู่คนเดียวมาโดนเลยนอนค้างมาบ่โดยนก็นอนก็ธรรมดานะโดยเลือดหิวกินแดงแม่เหดเองบ่กเหดเองแล้วคืออยู่คนเดียวมาจนเกือบสิ้นเนาะแม่เนาะเออกับพวาลายผ่านหลายปีแล้วว่าจัรยจ้ะแล้วแม่พอน้องออกมาเปิดใจนี่ทั้งลูกัหูน้ำอยู่บ่อลูกหันแล้วแต่ใจแม่ลูกค่ะออืก็คือตามใจแม่เนาะก็คือเพิ่นก็บ่ได้ห้ามคัดยังแม่เนาะ ว่าไงคือความสุขแม่อะไรแม่มีความสุขกัลูกมีความสุขน้ำห่าคือแบบว่าอย่างเช่นลูกมีความสุขกับงแม่นี่ก็มีความสุขเช่นกันด้วยต่างอันเป็นต่างกันเป็นแก่ความสุขกันเนาะเวลาอะไรเจ้ามีสุขใครก็มีสุขประมาณนี้โดยคือทางลูกเพิ่นกะบม่ได้อันขัดขวางอีหยังเนาะขัดข้องอีหยังเพิ่นกะเต็มใจว่าซั่นจ้ะทุกคนเดียวน่นก็เห็นทางแม่เพิ่นก็อยู่คนเดียวั่นแหละโดยไรถ้าแม่สิคิดว่าอ่ะ หาผู้ชายสักคนนึงซะกเขามาดูแลภายในหือนหรือว่าบึงแย่งทางแม่หลยลูกกัเเ็นดีนำมาสนสนอโดยก็คือเรื่องหน้าตาแม่ก็ไม่ได้จำกัดบอกสมมตินะบางคนก็โอ้ยอันแบบอายหน้าตาบอ่ลยันเพิ่นบอมักสิฮะนะทางแม่มีความคิดเห็นอย่างไรเนาะก็คือคุยไล่บอคันว่าเพิ่นบอลบอยังได้้หมดไม่ได้เต็มโดยโดย กินเหล้ากินเบียร์สูบยาได้ใช่ไหมครับเขาคุยหลับหมดโคดแดงเลยได้ไม่ตีนะครับโดยโดยเเพราะว่าสังคมเขามันดักไปทางนี้หลายนนะโดยโดยแต่มีกินดื่มในอาจจะสูบยาในฮะเนี่ยมาเนี่ยแน่วแน่วโดยอ่าบริเวณคันว่าสูบตลอดเวลาหรือว่ากินทุกมือทุกยามเนาะกาอ่าถ้าว่ากินเหล้ากินเบียร์ก็กินเป็นยาม แบบมีงานกันนานดองหลวงานกินเทียนใหม่งานปูกปอต่อแทนก็ไปว่ากันเนาะกินกันนั่นก็ือว่าได้อยู่โดยคือทางแม่ก็บริตติบ้อยังเนาะว่าเพิ่นสิสุเหิ่นสุยาอ่าโดยแล้วคนเก่าของแม่ที่พ่อคนจะไปเพิ่นสุยาบอมีรเบ้าเกล้าเก่งแม่บอมาแลวแม่ก็บ่มา่าอ้าวโดยโดยเพิ่นกินเดาเก่งไปไม่จักมานอนคืนอยู่เชิญม่โหแม่โทรเว่พอดีโหโดย ก็คือแม่แล้วแม่ก็โรมากระันมาดูเทถาของมึอนะโดยก็คือยันเจอพี่เก่าก็คือยันพ่อแบบอาดับสูบยาเนาะแมนโดยอ้าวก็มีแต่ว่าให้แม่เจอคนที่หักแท้เนาะจริงใจซื่อสัตย์บริสุทธจังโดยดะกะบาว่าสิยันเป็นเรื่องเอียงกระตามเนอกจกอยากให้เพิ่นซอยเดือทั้งแม่เนาะอ่าวสปอร์ตบริสุทธิ์ก็คือพูงใหญ่คุยกันเนาะ บอมแมนว่าเด็กหน่อยคุยกันทุกคนเลยะนะก็ฝากถึงเอฟซีทุกคนเด้อคันว่าอยากลมน้ำแม่เพิ่นมีความจริงใจเนาะมีความจริ<ด>งใจแล้วก็มีนาทีมีความรับผิดช,ชอบมาแหละโดยแต่เข่ามาแล้วก็ต้องเป็นหน้าครอบครัวแหลวะว่าไง<ด>เขามากกันเลยเข่ามาแล้วก็ต้องหักลูกทรายหรือลูกสาวทางแม่เพิ่นได้เหมื<ด>อนกันใช่ไหมคะคันสีเข่ามาหักแต่แม่เพื่อเองกับหักลูกก็เป็นแฟบไปได้เนาะ,ะคือห,หักแม่ก็ต้องหักลูกนั่งเพราะว่าเจ้าก็ อาจจะมีแบบว่าเคยมีครอบครัวมาก่อนเจ้าก็อาจมีลูกติดถึงกันนั่นแหละโดยั้งแม่ครับลูกมันได้ยิ่บ่แบบว่าถ้ามันมีลูกก็คือก็คือได้เบิดเนาะบ่ได้ของอ่าโดยโดยก็คือทางแม่เพิ่นก็อ่ะจังได๋ก็ได้เบิดว่าซั่นจ้ะแต่เนี่นแต่คนดีเนาะโดีคนจริงใจแล้วคนมีหน้าทีของความาผิดชอบนั่นแหละอืโดยก็แม่นว่า ําได้เบิดก่มากี่กามาก็ทาได้ก็บ่แม่นโดยก็คนดีแหละเนาะเออก็เอาคนดีโดยเพราะว่าสิได้เบิ่งแย่งกันได้หนาทุกคนเลยอืแล้วมื้อนี้อันทางอันศาลาน้อยเนาะมาหาทางแม่เพิ่นอ่ะคือก็เรื่องต้องเรื่องก็คือว่าเปิดใจแหละเนาะอ่า ก็คือทางแม่เพื่อนเอกาเน้นเลยว่าต้องเป็นนมไทยบอสต่า,างประเทศได้บอแม่มต่างประเทศก็ได้เนาะเลยเลยก็จะเป็นอเมริกาหรือว่าประเรทศต่างๆเขและว่าอะไรไงนะแต่ยังเว้นนะอันหนุ่มลาวเาไยก่อนก่อนมลาวแม่เพื่นกาเคยทานมาแล้วเนาะพอเปลี่ยนมาสัตว์มาเนาะมัเบ่งขึ้นไปยัง,งไงมาไว้คือนานยังไงกันเขามาคอยรายงานตื่นเนาะโดย ก็คือสิได้มาอัปเดตแม่อีกข้างหนึ่งอยู่ดอกเนาะอัมบาเิียรเนาะอ่าหลังปวาหลังจากที่แม่เปิดใจไปแล้วอ่ะหัวใจของแม่เป็นอะไรมีคนจับจองเดหรือบ่ชาวกาสิมาอัปเดตให้เอฟซีทุกคนฮะแหละได้หูเนาะก็คือแม่อยู่เพื่อนคนเดียวจนสิ้นเนาะแม่ไม่ได้แม่่าฮ่าฮ่าไ่า ก็คือโดยๆก็คือทางแม่เพิ่นนี่เว้าบ่เก่งเนาะยังอายอยู่บ่แม่ได้บ่ไม่เป็นลูกแม่ไม่เคยเอ้อโดยๆแรกบ่เนี่ยมันสิได้ออกซ่อมอือโดยก็คือโดยๆอยตื่นเต้นแน่เนาะแม่เนาะก็บ่ให้ว่ากันเด้อ FC ทุกคนเด้อก็คือทางแม่เพิ่นก็หากะอันครั้งแรกเนาะอืมยังบ่ทันซิ่นซะว่าซั่นซะทุกคนเลย แต่โอเคเนาะงบอสิดัดเนาะเมื่อนี้ทั้งงานจาราหน่อยกับบอสิดัดกับอะไรรบกวนเวลาของแม่เพิ่อนกระโลนพอสมควรแล้วล่ะเนาะจะอยากให้แม่เพิ่นไปคลายเครื่องของเพิ่นต่อแหละทุกคนเลยขอเนาะเวลาของก็อยากทำของไปแล้วสั้นๆโดยอ่ะแล้วขอขอบคุกขอบใจแม่เนาะที่สละเวลามานั่งโอ้นั่งลมกับสาราหน่อยกับบอสิดัดเนาะสาราหน่อยอ่ะโดยสาราหน่อยกับบอสิดัดกับซีคอโดยโจกีเพียงชันนี่อ่ะ มีเรื่องเล่าย่างต่างๆเบบบาเซตรกับซาลาหน่อยจะมาอัปเดตให้ไหมโดยมันนี่เนาะบาเซตรกับซาลาหน่อกับจอรกาคำว่าสบายดีก็โอเคเนาะ<ด>ทุกคนเนาะทางซาลาหน่อยกันลเลยค่ะไปโอ้ไปร่มนั่แม่ไข่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแม่มีอายุห้าสิบปีเด้อทุกคนเด้อเพิ่นก็นให้เอิ่นแม่เนาะซึ่งตอนนี้แม่กะโสด เปิดใจหาคนโอ้คนดมเนาะหรือว่าหาคู่ชีวิตนั่นเองทุกคนเลยทางแม่ก็มีดูกสองคนเดอ้อมีลูกสาวกับลูกชายเนาะซึ่งดูกคนสองคนก็นมีครอบครัวบ่ดทุกคนเด้อละทุกคนเ้ยตอนนี้แม่ก็อยู่เฮือนคนเดียวเนาะข้างหลังนี่ก็สเป็นหานค้าของแม่เดอ้อทุกคนเดอ้อแม่ก็เปิดหานขายข้าวตบขนมเนาะ โดยมันก็สิมีเสียงรบกวนในเด้อทุกคนเดอเพราะวา่าเฮือนแม่เป็นอยู่แคมทางเนาะสําหรับ FC คนไหนเนาะที่ว่าอยากโออยากล่มน้าแม่เป็นก็นสามารถทักทายเข้ามาหาสาวละน่อยอินดี้ได้เนาะสาวละน้อยอินดี้ก็ยิ่งดีเป็นสะพานแห่งความหักห้ทุกคนเลยก่อนอื่นกับเขาเขาบอกขอบใจ f อเนาะที่เบิ่งคลิปของสาวละหน่อยตั้งแต่ต้น,ตนจนจบแต่องห้ดูดีมีแฮงเด้อคนเก็บให้ได้ความไข่ให้มีเนาะสําหรับคลิปนี้สาวละน่อยกับส,สิข,ขอกล่าาคํา่าสําน